ขอเจริญสุขท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลายธรรมะเช้านี้จะได้นำ อนุสติข้อที่สี่ที่เรียกว่าศีลานุสติ คือการระลึกถึงศีลหรือศีลเป็นสิ่งที่ควรระลึกถึง ศีลตัวนี้ก็เราค่อนข้างจะคุ้นเคย ศีลตามตัวแปลว่า ปกติ แปลว่า หนักแน่นนะแปลว่าหนักแน่น แต่โดยความหมายกว้างๆหรือเอาทางอรรถะแล้วศีลก็คือ การสำรวม กายวาจาหรือการ รักษากายวาจาของเราให้เรียบร้อยให้เป็นปกติ หรือหมายถึง การรักษาวินัยการรักษาระเบียบรักษากฎเกณฑ์รักษา ศีลาจารวัตรรักษาอาจาระต่างๆเพราะงั้นผู้ไหนมีศีลก็ถือว่า พูดโดยภาษาชาวบ้านก็คล้ายๆเป็น เป็นคุณสมบัติของพุทธศาสนิกชนที่ดีเป็นคุณสมบัติของคนดีหรือเป็นคุณสมบัติของผู้ดี ผู้มีศีลก็ถือว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ มีคุณธรรมเป็นคนที่ควรแก่การเคารพนับถือหรือคบค้าสมาคมด้วย ศีล ทำให้ คนดีขึ้นหรือทำให้ คนนี้มี ยังไงปกติพวกเราก็จะมีเครื่องประดับร่างกายเยอะนะแต่นี้พระพุทธเจ้าบอกว่า ศีลนั้นเป็นเครื่องประดับร่างกายที่ดีที่สุดนี่คือประดับคนที่ดีที่สุดหรือเรียกว่าประดับใจที่ดีที่สุด เรียกว่าจะงามกันจริงๆงามที่ ใจจริงๆหรืองามทั้งกายทั้งใจจริงๆเนี่ยก็ต้องดูที่ มีศีลาจารวัตรมีอาจารสมบัติครบถ้วนแค่ไหนอย่างไร ศีลนี่มีคุณค่าแก่ตัวเองก็คือทำให้ตัวเองงาม ทำให้ตัวเองนี้มีความ แก้วกล้าจะเข้าสังคมใดจะ ไปพูดไปคุยกับใครคนมีศีลจะมีความมั่นใจ เพราะคนมีศีลก็จะไม่ผิด กฎหมายบ้านเมือง เราไม่รู้ว่ากฎหมายบ้านเมืองมีเท่าไหร่แหละแต่หากเรารักษาศีลห้าเนี่ยกฎหมายบ้านเมืองไม่มีแน่เรารักษาศีลห้านี้เราไม่ตก เป็นทาสยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาม้าทั้งหลายศีลก็จะปกป้องรักษาเราได้หมด เราก็จะไม่เป็นคนที่ชื่อเสียงเสียหายไม่ติดการพนันไม่ ละเมิดในคู่ครองของใครเพราะเรามีศีล เราก็จะไม่เป็นคน เมาไม่เป็นคน ไม่มีหลักมีฐานนะ รักษากิริยามารยาทเราไม่ประเมิดใครนี่ก็เป็นคุณสมบัติ ของคนที่ปฏิบัติตามศีล ในแง่ของสังคม ครอบครัวสังคมทั่วไปศีลก็จะเป็นกติกา ให้สังคมหรือให้ครอบครัวนี้อยู่กันอย่างสงบสุขให้มนุษย์ไม่ ละเมิดแก่กันและกันไม่ละเมิดในชีวิตในทรัพย์สินในคู่ครอง ไม่ละเมิดในการสื่อสารข้อมูลข่าวสาร ที่ไม่ถูกต้องไม่ละไม่ เบียดเบียนตัวเองหรือ ไม่ทำร้ายตัวเองโดยการ ดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของเมาต่างๆเพราะฉะนั้นสังคมจะมีความสงบสุขจริงๆเนี่ย ศีลจึงเป็นฐานของสังคมถ้าสังคมมีศีลแล้วกฎหมายก็แทบจะต้องไม่ใช้ ตำรวจทหารทั้งหลายก็แทบจะไม่ไม่ต้องใช้เลย การที่สังคมมีศีลธรรมน้อยไปนี่เองเราจึงต้องบัญญัติกฎหมายกันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในหน่วยราชการทั้งหลายจึงต้องมีจรรยาบรรณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหลายอย่างหลายจรรยาบรรณหลายกลุ่มแต่ถ้าเรามีศีลแล้วเนี่ยกฎหมายก็สามารถลดลงได้จรรยาบรรณก็ไม่ต้องไปปฏิบัติเพิ่มได้การที่เราจะมีศีลจริงๆก็อยู่ที่การตั้งใจเห็นคุณค่าของศีลและตั้งใจงดเว้น จะรับจากพระหรือไม่ก็ตามการตั้งใจงดเว้นหรือรับจากสื่อสารมวลชนต่างๆก็ทำให้เรามีศีลได้เราระลึกถึงศีลของเราตลอดเวลาว่าเราทำได้ดีปฏิบัติได้ครบถ้วนขนาดไหน